ลุงที่จะเปิดใจคุยกับพวกเราทุกคนเนี่ยทุกช่องเลยนะฮะสามารถที่จะถาม
ตอนแรกเห็นลุงบอกว่าเคยติดคุกติดอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ผมเลยอยากรู้ว่าลุงแบบว่าโดนเรื่องอะไรบ้าง แล้วตอนลุงเข้าคุกไปเนี่ยลุงรู้สึกยังไงบ้าง
อยากจะถามว่าลุงเคยโดนโกงจากคนต่างชาติไหม
ดราม่าล่าสุดที่ลงเจอครับ ใช่ที่แบบว่าคุณเอ่อคุณไปขอดูของลับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับลุงโทนี่นะครับ แล้วก็อยู่กับช่องนาฮีชาแนลนะครับ และวันนี้เรามี Youtuber นะครับ หลาย ๆ ช่องมารวมตัวกันที่นี่ โดยที่แบบได้นัดหมายกันล่วงหน้านะครับ ได้นัดหมายกันล่วงหน้า เดี๋ยวเรามารู้จักกับ YouTube แต่ละช่องกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีช่องไหนบ้าง อันดับแรกเลยครับ อันนี้ช่องอะไรครับ
ZGame ครับผม สวัสดีครับ
ZGame นะครับ
ช่องซีเกมนะครับ
อันนี้ อันนี้ทำ YouTube มานานหรือยังครับ
ได้สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่านะฮะ ก็ยังเป็นน้องใหม่ในวงการอยู่ ตอนนี้ยอด sub เท่าไหร่ละสองเดือน
หนึ่งแสนสามหมื่น
โอ้โห สองเดือนเองนะครับหนึ่งแสนนะครับตบมือ รออะไรล่ะครับ เออเอาต่อไปครับต่อไปซ่องซ่องซ่อง
ช่องช่อง HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆนะครับผมนี่ครับ
ตอนนี้ยอด sub เท่าไหร่แล้วครับ
อ่าเกือบหกหกแสนแล้วครับ
โอ้เกือบหกแสนแล้วนะครับ อันนี้
โอ้
อันนี้คือแบบตอนแรกเพิ่งจะสองแสนเองเห็นใหม่ๆสองสามแสนเองขยันทำคลิปไงฮะอ่ะต่อไปครับต่อไปทางโน้นครับ หัวแดงๆหน่อยครับ หัวแดงๆหน่อยครับ ช่องอะไรครับ
VastStudio ครับผม
แหมนี่ช่องวาสนะครับยอด
ครับ
sub เท่าไหร่ครับ
สามล้านห้าครับ
สามล้านห้าแสนนะครับ ยอดวิวครับ ยอดวิวคนดูครับ
สามพันครับ
เฮ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ก็มีคนดูอยู่ครับ ยังไม่ตายนะครับอ่ะต่อไปครับต่อไปครับ ช่องอะไรครับ
สวัสดีครับ ช่องหนึ่งสี่หนึ่งสองครับผม
หนึ่งสี่หนึ่งสองแรงบันดาลใจอะไรทำไมต้องตั้งช่องแม่งไม่ไม่ไม่ต้อง
พิมพ์ง่ายครับ
มึงไม่ต้องคิดเลยเหรอเอาเป็นตัวเลขมาตั้งเงี้ยเพื่อที่เพื่ออะไรอ่ะ
พิมพ์ง่าย พิมพ์ง่ายครับผม
พิมพ์ง่ายหาง่ายแน่นี่นะครับ
หนึ่งสี่หนึ่งอ่าเหมือนหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์อะไรเงี้ย
กูเข้าไปดูช่องมึงทำไมมึงต้องปิดอ่ะมึงปิดยอด sub เลยนะ
อยากให้ดูผลงานมากกว่ายอดผู้ติดตามครับ
อ๋ออยากให้ดูผลงานโอ้โหแม่งเยี่ยเหมือนดาราเหมือนดาราเลยนะอยากให้ดูที่ผลงานครับถ้าไปดูช่องหนึ่งสี่หนึ่งสองแต่พอเปิดเผยได้เปล่า
ครับ ครับก็หลักล้านซับครับผม
หลักล้านเนาะ
ใช่ครับ
เออใครที่ทำ YouTube นะฮะฟังลุงปิดไว้แล้วก็บอกทุกคนว่าหลักล้าน นะฮะ ปิดไว้แล้วก็บอกทุกคนว่าหลักล้านใครจะเชื่อไม่เชื่อเขาไม่ได้สนใจ เพราะเขาให้โฟกัสที่ผลงาน
ครับ
นะฮะเขาให้โฟกัสที่ผลงานอ่ะโอเคทีนี้นะครับลุงที่จะเปิดใจคุยกับพวกเราทุกคนเนี่ยทุกช่องเลยนะฮะสามารถที่จะถามอย่างน้อยทุกคนก็คงจะเคยดูคลิปหรือว่าเคยดูข่าวลุงมาบ้างเพราะว่าลุงไม่ได้ดังมาจากการทำ YouTube นะฮะลุงดังมาจากการไลฟ์สดเขาเรียกว่าเน็ตไอดอลแต่ลุงบอกเลยว่าลุงไม่ใช่เน็ตไอดอลนะฮะลุงก็แค่คนคนหนึ่งที่มีคนรู้จักเยอะในทางที่ไม่ดีเพราะเน็ตไอดอลเนี่ยคือเป็นคนดังและก็ทำสิ่งที่ดีๆอ่ะเออนั่นคือเน็ตไอดอลเราเรายกย่องเขาว่านั่นคือเน็ตไอดอลเพราะว่าเขาเขาทำดีอะครับดังมาในทางเสียๆหายๆจะมาเรียกเน็ตไอดอลอย่างเงี้ยลุงนี่ไม่ได้ไม่ได้ใช้คำตัวเองว่าเน็ตไอดอลนะครับลุงนี่ก็เออก็คนดังคนนึงอ่ะเออก็มีคนรู้จักอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะลุงจะเปิดโอกาสให้ถามครับทุกคนสามารถที่จะถามได้เลยนะครับว่าตั้งแต่ลุงไลฟ์สดขายอุปกรณ์ทำบุหรี่มาจนถึงณวันนี้โน่นนี่นั่นนะครับสามารถถามได้ทุกเรื่องและลุงจะตอบให้ทุกคนเดี๋ยวขอย้ายไปนั่งตรงโน้นดีกว่านะฮะขอย้ายไปนั่งตรงโน้นดีกว่า ทุกช่องนะครับจะมาลองคุยกันนะครับก็ไม่เชิงถามหรอกครับก็คุยกันแลกประสบการณ์กันลุงก็อาจจะถามน้องกลับบ้างน้องอาจจะถามลุงกลับบ้างด้วยความที่เราทำ YouTube มานี่น่าจะประมาณเกือบสองปีแล้วสำหรับลุงลุงโทนี่นะครับน้องๆทุกคนกำลังไฟแรงทั้งหมดเลยนะครับเราจะเปิดโอกาสให้น้องๆถามก่อนมาใครอยากจะถามลุงอะไรถามมาได้เลยครับมาอ่ะอันนี้แนะนำตัวเองก่อนครับ
มาครับ HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆนะครับผมอ่าอยากจะถามว่าลุงเคยโดนโกงจากคนต่างชาติไหมเวลาแบบตอนที่ลุงอยู่อเมริกาอะไรเงี้ย
อ๋อตอนที่อยู่อเมริกาเคยโดนโกงไหมไม่เคยโดนโกงครับ
เคยโดนโกง
ไม่เคยโดนโกงเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้โกงด้วยเพราะว่าเราเป็นคนไทยเราเป็นคนไทยแล้วเราไปอยู่อเมริกาเงินเราก็ไม่ได้เยอะไงครับเคยโดนจับที่อเมริกาครับอ่าเคยโดนจับที่อเมริกา immigration จับ
อันนี้คือแบบเข้าเข้าคุกเลยเหรอ
อ่าก็เขารอส่งตัวเรากลับเราลุงนี่อยู่ในคุกนั้นประมาณเกือบสองเดือนครับ immigration จับก็คือ overstay ก็คือวีซ่าพาสปอร์ตหมดไปวีซ่าท่องเที่ยวแต่เราไปทำงานนี่ก็คือผิดกฎหมายแล้วแล้วก็มาวีซ่าหมดอีกก็อยู่กับสองปีอ่ะเพราะว่าวีซ่ามันให้แค่หกเดือนนะฮะก็เดี๋ยวไปดูในในอ่าในอีกช่องหนึ่งช่องโทนี่สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับลงไว้ให้อยู่อ่าทำไมแฮชแท็กเคยโดนโกงเหรอหรือว่าไง
เคยครับเคยอ่านั่นแหละก็เคยโดนโกงครับลุงใช่
อ๋อแล้วมีมีประวัติให้ดูไหม
มีครับมีครับ
อยู่ในช่อง
ใช่อยู่ในช่องครับมีขึ้นขึ้นครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูช่องนะครับเขาโดนยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูช่องอะไรนะครับ
อ่า HatchTag ครับพิมพ์คำว่าฝรั่งไทยแท้ๆนะครับ
โอเคมันก็จะขึ้นเนาะโอเคอ่ะใครมีอะไรจะถามลุงอีกมา
เออใช่ครับ
ดราม่าล่าสุดที่ลงเจอครับ
ดราม่าล่าสุดเหรอครับ
ใช่ที่แบบว่าคุณเอ่อคุณไปขอดูของลับของเขาอะ
อ๋อโอเคด
อ๋อ
ราม่าล่าสุดนะครับขอดูของลับนะครับอันนั้นก็จริงๆครับบอกเลยว่าขอดูไงก็กูเงียบอ่ะกูอยู่ในป่า
ใช่ ลุ แล้วลุงกลัวไหม
กูอยู่ในป่ากลัวอะไรครับ
กลัวกลัวกลัวเขาจะสวนกลับไหม
เขาคือเรานิ่งไงเราต้องนิ่งเรานิ่งสยบความเคลื่อนไหวทุกอย่างแต่พอเราฟาดกลับเราก็แรงกว่า
อืม อืม
ก็เท่านั้นเองครับ
แล้วทำไมลุงไม่ดูของตัวเองไงตัวเองก็มี ไปดูของคนอื่นเขาทำไมเพื่ออะไร
มึงแล้วมึงเคยดูของตัวเองชักไหมมึงก็ต้องดูคลิปดูของคนอื่น
ดูหนังโป๊ดูอะไรอย่างเงี้ย
ดูหนังโป๊
ไม่แต่ผมปกติผมไม่ดูผมก็นึกคิดแล้วทำอย่างนี้เลย
Ah,
แล้วจินตนาการนั้นจินตนาการถึงใคร
ไอซีนายซี
ควายหมู แมลงวันมันกำลังเป็นอะไรอย่างงี้ป่ะ
ตอนจินตนาการน่ะผมนึกถึงแค่คนคนเดียว
หน้ากูไอ้
ครับเดี๋ยวผมถามเลยครับตอนแรกเห็นลุงบอกว่าเคยติดคุกติดอะไรเงี้ยครับ
อ่า อือฮึ
ผมเลยอยากรู้ว่าลุงแบบว่าโดนเรื่องอะไรบ้างแล้วตอนลุงเข้าคุกไปเนี่ยลุงรู้สึกยังไงแบบ feeling อะครับ
อ๋อคือครั้งแรกเลยครับโดนเนี่ยที่ลุงโดนคือไลฟ์สดขายอุปกรณ์ทำบุหรี่สรรพสามิตเข้าบ้านก็คือมาประมาณเกือบยี่สิบคนน่ะ ลงบ้านเลยลุมเลยแล้วก็ข่าวออกทุกช่องเลยนะครับ
ครับ
ลุงโทนี่เกมโดนปรับสิบเอ็ดล้าน
อ๋อผม ผมเคยได้ยินอยู่ครับ
นะโดนปรับสิบเอ็ดล้านเลยนะครับเรื่องก็ขึ้นลงขึ้นศาลนะครับขึ้นลงขึ้นศาลตอนนี้ก็จบแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณครับเราก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับคนเริ่มรู้จักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น พอคนเริ่มรู้จักมากขึ้นเราก็รายได้เราก็จะมีเข้ามาแล้วสินค้าตัวโน้นตัวนี้ก็มาจ้างเราไลฟ์สดมันไม่ใช่ความผิดที่ร้ายแรงอะครับแล้วมาครั้งที่สองก็ไลฟ์สดโป๊เปลือยอนาจารพรบคอมพิวเตอร์ครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ชักชวนเล่นการพนัน ในไลฟ์สด ศาลพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับพิพากษาจำคุกหนึ่งปี ไม่รอลงอาญาแต่เราสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้เราก็จ้างทนายสิครับนะฮะจ้างทนายเขียนอุทธรณ์โน่นนี่นั่นศาลอุทธรณ์ก็พิพากษาจำคุกหนึ่งปี แต่โทษจำคุกรอลงอาญาสองปี ก็คือเราทำอะไรไม่ได้ในเวลานี้เนี่ยต้องบอกงี้เลยนะครับเรื่องพวกเว็บการพนันอะไรต่างๆนะครับลุงโทนี่ไม่เอานะฮะแล้วก็ช่องไหนหรือใครที่ติดต่อเข้ามาลุงโทนี่บอกตรงนี้เลยครับว่าลุงโทนี่ไม่เอาแล้วหลายครับตอนนี้ก็ยังติดต่อเข้ามาเยอะใครอยากได้ก็บอกลุงครับเดี๋ยวลุงส่งไปให้ <laughs> ต่อไปครับมีอะไรไหม
คือผมเนี่ยเป็นน้องใหม่ใน YouTube ใช่ไหมครับผมก็เลยอยากถามลุงว่าเออมันมีความยากง่ายยังไงก่อนที่ลุงจะมีวันนี้
ครับ
ก็พูดได้ว่ามีชื่อเสียงระดับหนึ่งอะครับ
คืออย่างนี้นะครับสำหรับ YouTube เนี่ยเอาตรงเลยลุงโทนี่ก็เพิ่งมาทำเหมือนกันแหละลุงโทนี่ก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากมายเหมือนกับช่องอื่นๆที่เขาดังๆอ่ะนะครับแต่ถามว่าลุงโทนี่พอรู้ไหมลุงโทนี่ก็พอรู้ครับสำหรับคนที่อยากจะทำ YouTube นะครับสามารถทำเองได้เลยแล้วเราทำช่องขึ้นมาเนี่ย พยายามหา character เราให้ได้และทำในสิ่งที่เราชอบ บางสิ่งบางอย่างเราทำไปแต่เราไม่ชอบแต่คนมันดูเยอะเราบางครั้งมันก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเฮ้ยสิ่งที่เราชอบบางครั้งเนี่ยมันอาจคนอื่นจะไม่ชอบเหมือนเราทุกอย่างต้องปรับเปลี่ยนไปตามกระแสสำหรับคนที่จะทำ YouTube นะครับเริ่มเลยครับลงมือได้เลยครับแล้วก็สำหรับรายได้ของ YouTube นะครับถือว่ามันเป็นรายได้ที่กินตลอดโอเค อ่ะมีอะไรต่ออีกไหมครับ
นี่ครับนี่ครับ
มีไหม
ทำไมลุงถึงพูดคำหยาบครับ
ทำไมลุงถึงพูดคำหยาบใช่ไหมครับ <laughs> ลุงเข้าวัดทำบุญไลฟ์สดเข้าวัดทำบุญคนดูอยู่ประมาณพันกว่าคนแต่พอด่าคนดูประมาณสามหมื่น ลุงควรจะทำยังไงอ่ะ
ด่าคนดีกว่า
ด่าคนครับแต่ นิสัยใจคอเราไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่างที่น้องๆมาแหละวันนี้อ่ะเอาไปง่ายๆแล้วกันครับ วันที่น้องๆมาวันนี้ลุงพวกเราก็คงจะรู้แล้วแหละว่าลุงตัวตนเป็นยังไง นะครับ ก็คงจะไปบอกต่อได้แล้วว่าเฮ้ยเฮ้ยลุงโทนี่เป็นแบบนี้แบบนี้นะอันนี้ก็คือให้ใช้ดุลพินิจคิดเอาเอง นะฮะการด่าอะไรทุกอย่างมันคือ character ในการทำงาน นะครับเพราะเราดังมาจากสายนี้เราก็เลยทำแบบนี้ นะครับอืมมีอีกไหมแฮทมีอีกไหม
อ่ะ อยากถามว่าทำไมถึงลุงโทนี่อ่ะเริ่มทำ YouTube อ่ะ คือสาเหตุมันเกิดจากอะไรแรงบันดาลใจในการทำคือคือยังไงอ่ะคือก็ลุงก็ถือว่าก็ตังก็แบบดังอยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืม
มีเงินอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ทำไมถึงมาทำ YouTube ด้วย
คือทำไมถึงอยากมาทำ YouTube เพราะว่าวันนั้นนะครับคนที่เข้ามาหาลุงโทนี่นะครับคนแรกเลยที่เข้ามาหาคือหม่อมถนัดแดก หม่อมถนัดแดกเข้ามาหาลุงโทนี่แล้วก็ทำกับข้าวให้กินเชื่อไหมครับว่าคลิปนั้นสี่ล้านกว่า นะฮะแล้วหม่อมถนัดแดกก็บอกเฮ้ยแล้วโทนี่มีช่องไหม เราก็มีตอนนั้นแต่ว่าเราไม่ได้ทำอ่ะลงเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เฮ้ยโทนี่ต้องทำโทนี่ดัง โทนี่ทำเลยเพราะหม่อมถนัดแดกบอกบอกแบบนั้นเราก็แบบมีแรงบันดาลใจเราก็เลยเขียนรับสมัครเลยตากล้องตัดต่อโน่นนี่นั่นเอาเข้ามาเลยมันเหมือนกับการทำ YouTube มันไม่ใช่ตัวตนลุงอ่ะ ด่าคน ไลฟ์สดนั่นคือตัวตนเราแต่เราก็ต้องปรับตัวเองออกมาพอปรับตัวเองออกมาเราก็เลยเริ่มที่จะสนุกกับมันพอมีคนดูเยอะขึ้นยอดวิวสูงขึ้นเราก็เริ่มที่จะสนุกกับมันแล้วพอเราเห็นรายได้เราก็เริ่มที่จะสนุกกับมันถามว่ารายได้เยอะไหมแรกๆไม่ได้เยอะหรอกครับณเวลานี้ก็ไม่ได้เยอะแต่คนไม่ลืมเรามันก็ยังเห็นเราใน YouTube อยู่อย่างน้อยไม่เห็นใน Facebook ก็เห็นใน YouTube ทำยังไงก็ได้ครับอย่าให้เราหายไปจากโซเชียลนั่นแหละครับถึงมาทำ YouTube
ผมอยากถามนะครับ บางทีลุงแบบผมเห็นนะลุงแบบโพสต์สมัครพนักงานตาม TikTok เนี้ย
อืม อืม
แล้วลุงแบบไม่คัดคนอ่ะ เคยมีเหตุการณ์อะไรแบบว่าของหายอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
อ๋อมีไงครับนี่ไงที่ล่าสุดก็โดนขโมยเงินอะไรอย่างเงี้ยครับคือเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าลุงคิดอย่างเดียวนะครับไม่ได้สร้างภาพด้วยสาบานต่อหน้าไฟเลยครับข้าพเจ้าเลย ใครทำอะไรได้แบบนั้นอะไรวะ
มันจะให้ผมปิดไฟ
แต่ว่าถ้าไฟแกถ้าปิดไฟปุ๊บถ้าอยู่ที่ไฟดับอย่างนี้นะคำสาบานให้เป็นจริงเนี่ยคือแบบโม่แล้วนี่ลุงโม่แล้ว
อ๋อ
อุ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ย สีผมนี่ทำที่ไหนหรือไม่
หนักหัวพ่อไง โอเคนะครับก็นี่แหละครับพอหอมปากหอมคอนะฮะแล้วก็ทุกคนฝากช่องกันหน่อยครับฝากช่องเลยครับนะฮะน้องใหม่น้องเก่าให้คำแนะนำสักนิดนึงสำหรับ YouTube มือใหม่ด้วยอ่ะอ่าคนแรกอ่ะแฮชก่อนแฮชก่อนฝากช่องเลยครับแล้วก็
Yes ได้เลยครับ อ่า มาเลยครับ อ่า ช่อง HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆนะครับ คำแนะนำก็คือว่าเริ่มจากศูนย์นะครับ เพราะอะไรทำไมถึงแฮทพูดอย่างเนี้ยเพราะว่าแฮทก็เริ่มเริ่มจากศูนย์ตลอดครับ โดนโกงบ่อยนะครับ ก็เลยแบบต้องเริ่มต้นใหม่ครับ ถ้าก็ว่าเราล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไร ที่สำคัญก็คือลุกขึ้นใหม่นะครับ ใครๆก็ทำ YouTube ได้ครับ ถ่ายคลิปตัดต่อลงแค่นี้เองครับทำได้แล้วสู้ๆครับ
ครับผมอ่ะต่อไปครับต่อไปอ่ะอ่ะอ่ะ
สวัสดีครับผมช่อง ZGame นะครับผมเป็นน้องใหม่นะครับคำแนะนำจากน้องใหม่นะครับผมจากช่อง
อ่ะอ่ะ
ZGame นะครับ
อ่ะอ่ะ
ก็จะขอให้กำลังใจทุกคนดีกว่านะครับผมว่าช่วงนี้โควิดด้วย
อ่าโอเค พอแล้วอย่าเยอะอ่ะต่อไปอ่ะอ่ะ
สวัสดีครับวัสดุวัสตูดิโอนะครับ
ไป อ่ะไม่เป็นไรพอครับพอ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 ครับพอไม่ต้องไม่ต้องแล้วพอแล้วกูรู้ละไม่เป็นไรอ่ะอ่ะต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับจากช่องหนึ่งสี่หนึ่งสอง
อ่ะหนึ่งสี่หนึ่งสอง
จากช่องหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับก็เอาง่ายๆคือเวลาจะทำอะไรก็ คิดแล้วก็ทำด้วยนะครับ ถ้าเกิดพูดแล้วไม่ทำก็ถือว่าไม่พูดนะครับ
ถ้าคุณยังไม่มีตัวตนใน YouTube แล้วคุณอยากสร้างตัวตนคุณต้องสร้างตัวตน
อันนี้กูลงได้ลงได้ไม่ต้องตัดออกด้วย
คุณต้องสร้างตัวตนให้กับคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องมีทีมงาน คุณแค่สร้างตัวตนให้คุณอยู่ใน
คนจะ unsub ก็นี่แหละคลิปนี้แหละนะฮะ นะฮะโอเคนะฮะฝากทุกช่องเลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอบคุณมากๆสำหรับน้องๆนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับที่มาหาลุงลุงดีใจครับอ่าการดูแลอาจจะจะไม่เต็มที่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าลุงก็อยู่ในป่าหากินได้แค่นี้นะครับก็ขาดตกบกพร่องอะไรต้องขอโทษด้วยนะครับทุกๆคนโอเคสำหรับวันนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับอะไรครับ
โอเคนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบ
ขอบคุณครับคุณลุงโทนี่
โอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย